君は僕の宝だ I miss you
ตอนแรกผมนึกว่าผมจะหมดแล้ว หมดความหวังกับวงการเพลงไทยแล้ว มีวันหนึ่ง โชคดีมากเลยครับไม่ได้ดูทีวีมาสองปีแล้วนะครับอุดม วันนั้นโชคดีมากไปเปิดทีวีคุณเอ้ย พบกับความหวังใหม่ของวงการเพลงไทย เขาคนนี้นะครับเขาคนนี้เป็นคนจุดประกายของผมขึ้นมาเฮ้ยเราอย่าไปท้อแท้นี่คือความหวังใหม่เรายังมีความหวัง คนที่ให้ความหวังของผมนะครับมีอยู่สามคนเขาคือทิคแทคโท หล่อมาก ผมสวยมาก ในขณะที่ศิลปินคนอื่นกำลังทำมืออย่างนี้ยังอยู่กันอย่างนี้เลยยังอยู่กันอย่างนี้ทิคแทคโทเข้าไปไกลอีกขั้นหนึ่งแล้วเขาไม่มาแผ่มืออย่างงู้นอย่างนี้ครับ เขามาเป็นถ้วย
มีเธอคอยห่วงหามีเธอคอยเฝ้าห่วง
มีเธอคอยห่วงหา มีเธอคอยเฝ้า
เขามาเป็นถ้วยครับ
มีเธอกินนมถ้วย
เขาทำให้คุณซาบซึ้งใจกับ บทเพลงไทยยังไม่พอ อิ่มเอมใจเขาไม่พอครับ เขายังทำให้คุณประทับใจต่อมาด้วยเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น
君は僕の宝だ I miss you
秋元カデは愛元愛元。
เอากันเข้าไป เอากันเข้าไป มีความฝันอย่างหนึ่งของผม เดี๋ยวนอกจากเรื่องอื้อหือแล้วเนี่ย ผมอยาก ทำเทปแข่งกับทิคแทคโทมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาหล่อมากโคตรหล่อเลย แข่งกับทิคแทคโทได้มันก็ต้องเป็นฮกลกซิ่ว มาสิ ศักดิ์สิทธิ์เราร่วมกันฮกลกซิ่ว เพลงไม่เพราะแต่ฟังแล้วเป็นสิริมงคล
ไปจากฉันตอนนี้ ถ้าฉันไม่มีเธอ ให้อยู่กับการที่ต้องเสียเธอไป ถ้าปล่อยให้อยู่ตรงนี้ไม่มีเธอฉันคงขาดใจ